RMUT Talk
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่รายการ RMUT Talk นะคะพบกันค่ะ ในช่วงเวลานี้นะคะจันทร์อังคาร 14 นาฬิกาโดยประมาณ FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต ควบคุมและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ อาทิตยาปกทานังนะคะรับหน้าที่ดำเนินรายการ แล้วก็ต้องเรียกว่าวันนี้นะคะอีกหนึ่งเรื่องราวกิจกรรมที่น่าสนใจเริ่มต้นกันนะคะ เป็นการจัดงานค่ะคอนเสิร์ตการกุศล เพื่อหารายได้นะคะในการซื้ออุปกรณ์ประกอบการศึกษาค่ะ ซึ่งจัดขึ้นนะโดยสมาคมศิษย์เก่าคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนครราชสีมานะคะ วันนี้ต้อนรับในสายกับเรานะพูดคุยกับอาจารย์ดร.อนิรุธ พิพัฒน์ประภา คณบดีคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์อนิรุธค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมครับ
ค่ะ อาจารย์คะวันนี้คุยกันนะคะ กิจกรรมนี้ค่ะคอนเสิร์ตการกุศลนะคะ เพื่อหารายได้จัดซื้ออุปกรณ์ประกอบการศึกษาค่ะก่อนอื่นต้องสอบถามอาจารย์ก่อนนะคะว่าณปัจจุบันนี้อะค่ะอาจารย์คะที่คณะบริหารธุรกิจเองเนี่ยมีนักศึกษาที่เรียนอยู่ที่ทางคณะเนี่ยมากน้อยยังไงบ้างอะค่ะ
ครับคราวนี้ก่อนอื่นนะครับ ก็แนะนำตัวนิดนึงครับ ผมอาจารย์ดรนิรุตพิพัฒน์ประภาครับ คณบดีคณะบริหารธุรกิจครับ ราชมงคลอีสาน จังหวัดนครราชสีมาครับ คราวนี้สำหรับในปีนี้นะครับ เรามีนักศึกษาทั้งคณะเนี่ยครับ อยู่ที่ประมาณ 4,300 คนครับ โดยที่มีทั้งหมดใช่ครับ
4,000
4,300 คน แล้วก็มีทั้งหมด 5 สาขาครับ ในสาขาของเราที่เปิดที่คณะเนี่ยครับ ก็จะมี สาขาการจัดการ สาขาการบัญชี สาขาการเงิน สาขาระบบสารสนเทศ และก็สาขาการตลาดครับผม
ค่ะใน5สาขาทั้งหมดนี้นะคะแน่นอนค่ะอาจารย์คะในเรื่องของน้องๆนักศึกษาเองเนี่ยเกี่ยวกับทุนทรัพย์ซึ่งดิฉันเชื่อว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทางคณะเองเนี่ยมีเรื่องของการจัดงานในครั้งนี้นะคะถ้าจะถามในเรื่องของทุนทรัพย์หรือว่าในเรื่องของน้องๆนักศึกษาเองเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ในสำหรับปีนี้อะค่ะ
ครับ คราวนี้ในส่วนของทุนทรัพย์ อันนี้ผมพูดก่อนนะครับว่าในการจัดงานในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งครับของในส่วนของศิษย์เก่าสัมพันธ์ของคณะด้วยครับผม
ค่ะ
ที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันครับในการพัฒนาคณะของเรานะครับ คราวนี้ในจากที่หลังจากภาวะของโควิด -19 ที่ผ่านมาครับ จำนวนของนักศึกษาครับที่ drop out กลางทางนะครับในระหว่างการเรียนเนี่ยมีจำนวนเพิ่มมากยิ่งขึ้น แล้วก็จำนวนของนักศึกษาที่ขอเข้า รับทุนสนับสนุนในการเรียนในการเรียนของนักศึกษานะครับ ก็เพิ่มขึ้นแต่ความจำกัดตรงนี้แหละครับว่า เราไม่สามารถที่ให้การสนับสนุนให้ได้ทุกคนนะครับผมเลยทำให้เราเนี่ยจะมาจัดงานครั้งนี้โดยที่ให้ศิษย์เก่าแล้วก็ผู้ที่ต้องการที่จะร่วมที่จะพัฒนาคณะบริหารธุรกิจของเราครับมาร่วมด้วยช่วยกันในครั้งนี้ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ อย่างเมื่อสักครู่นี้อย่างที่ท่านอาจารย์ดร.อนิรุธบอกนะคะว่าเรามีศิษย์เก่านะคะ เพราะฉะนั้นนอกจากสมาคมต้องเรียกว่าสมาคมศิษย์เก่าของคณะบริหารธุรกิจแล้วนะคะ เรามีความร่วมมือกับหน่วยงานใดบ้างคะในการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
สำหรับในส่วนของความร่วมมือในครั้งนี้นะครับเราก็จะเป็นความร่วมมือระหว่างหนึ่งก็คือคณะบริหารธุรกิจของเรานะครับแล้วก็สมาคมศิษย์เก่ารวมถึงศิษย์เก่าที่ได้สำเร็จไปแล้วนะครับแล้วเขาเป็นผู้ประกอบการก็จะมาร่วมด้วยช่วยกันในการจัดในครั้งนี้ครับ
ค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะที่สำคัญเลยต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ที่น่าสนใจและดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายๆท่านอาจจะอยากไปชมแน่นอนนะคะ ศิลปินค่ะลำไยไหทองคำนะคะ
ใช่ครับ
สอบถามนิดนึงค่ะไปดีลหรือว่าไปเป็นความร่วมมือพูดคุยกันยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
คราวนี้ก็คือในส่วนของเราดึงศิลปินดังมาในครั้งนี้นะครับก็คือว่าจากเครือข่ายนะครับของนักเรียนนักศึกษาของเรานี่แหละ ที่เข้า ที่อยู่ในแวดวงนี้ครับแล้วก็ติดต่อประสานงานมาให้เรานะครับผ่านทางสมาคมศิษย์เก่าของคณะนี่แหละครับผม
นะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าศิลปินนะคะ ดังมาก แล้วก็ต้องเรียกว่ามีคิวเนี่ยยาวมากเลยนะคะ นอกจากนี้แล้วค่ะ กิจกรรมคอนเสิร์ตการกุศลนี้ไฮไลท์อื่นๆล่ะคะ อาจารย์คะจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
คราวนี้ก็ในส่วนของไฮไลท์อื่นๆนะครับก็คือในวันที่ 19 นะครับ 19 ตุลาคมเนี่ยครับ คือทางตึกคณะบริหารธุรกิจของเราเราเพิ่ง renovate เสร็จครับคราวนี้ในส่วนของการ renovate ตึกของเราเสร็จเนี่ยที่ฟลอร์ที่ชั้นหนึ่งของคณะคือครั้งนี้ของเราเนี่ย เราวาง positioning ของเราคือความทันสมัยเลยครับก็คือทั้งศูนย์ฝึกประสบการณ์วิชาชีพของคณะบริหารธุรกิจของเรานะครับซึ่งจะเปิดให้กับนักเรียนนักศึกษาเนี่ยครับได้มาฝึกวิชาชีพไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของ BA Skincare BA Hair Beauty Salon หรือแม้กระทั่ง
ค่ะ
BA Coffee ซึ่งทั้งหมดเนี่ยครับเป็นศูนย์ฝึกอาชีพ แล้วก็มีโรงเรียนห้องเรียนภาษาญี่ปุ่นซึ่งในวันที่ 19 เนี่ยครับเราจะเปิดตัว ตึกอาคารคณะบริหารธุรกิจในโฉมใหม่เนี่ยครับอย่างเป็นทางการในวันที่ 19 ตุลาคมนี้ด้วยครับผม
นะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ งานนี้จัดขึ้นนะ อย่างอาจารย์บอกก็คือเสาร์ที่ 19 ตุลาคม 2567 นะคะ สำหรับกิจกรรมนี้นะ กับคอนเสิร์ตการกุศลจะหารายได้จัดซื้ออุปกรณ์ประกอบการศึกษานะคะ ซึ่งศิลปินนะคะ ที่มาในงานนี้คือคุณลำไยไหทองคำค่ะ ทางท่านคณบดีคะ เรามีบัตรราคาเท่าไหร่กันบ้างอะคะ แล้วก็เราเปิดขายในเริ่มต้นจากวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ช่องทางค่ะ
ครับในตอนนี้นะครับเราต้องบอกเลยครับว่าเราเปิดจำหน่ายบัตรนะครับให้ทุกท่านนะครับได้สั่งจองบัตรตั้งแต่วันที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วครับผมแล้วก็ในส่วนของบัตรนะครับจะอยู่ที่มีใน SVIP นะครับ Super VIP อยู่ที่ 2,000 บาทครับ VVIP ครับอยู่ที่ 1,500 บาทครับแล้วก็ NVIP ครับอยู่ที่ 1,000 แล้วก็บัตรยืนครับ 300 บาทครับผม
ค่ะ
ซึ่งในส่วนตรงนี้นะครับเรา มี QR code นะครับให้ทุกท่านนะครับสามารถสั่งจองได้หรือสามารถติดต่อได้ทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ080ครับ722 6688ครับอาจารย์อัชราวันครับผม
ค่ะย้ำอีกครั้งนะคะ 0807226688 นะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ เราจะเห็นว่าราคาบัตรเนี่ยมีทั้งบัตรที่นั่งนะคะก็คือ SVIP 2,000 บาทนะคะ VVIP 1,500 บาทก็เป็นบัตรนั่งนะคะแล้วก็ 1,000 บาท NVIP ก็เป็นบัตรนั่งส่วนบัตรยืน 300 บาทนะคะสถานที่ในการจัดค่ะจัดที่ไหนคะแล้วก็สามารถจุผู้ชมได้จำนวนประมาณเท่าไหร่โดยรวมอะค่ะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม ครับคราวนี้สำหรับในสถานที่จัดนะครับเราจัดกันที่หอประชุมวทัญญูณถลางครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนครราชสีมาครับความจุของหอประชุมอันนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 2,000 คนครับผม
2,000 คนนะคะ
ใช่ครับ
น่าจะเต็มวัยอยู่นะคะอาจารย์คะ
<laughs> ครับผม
ค่ะเพราะเชื่อว่าน่าจะมีคนที่อยากไปชมในงานนี้เยอะมากเลยทีเดียวนะคะนอกจากนี้แล้วค่ะในเรื่องของการอำนวยความสะดวกในงานล่ะคะมีบูธมีกิจกรรมอะไรอื่นๆเพิ่มเติมไหมคะ
คราวนี้ในส่วนของกิจกรรมดีๆที่เราจะจัดนะครับก็คือได้เข้ามาพบครับกับในส่วนของการจัดงานในของคณะจะเป็นการร้องเพลงนะครับควบคู่กับวงออเคสตราบิ๊กแบนด์ใหญ่นะครับรวมถึงเราจะมีอาหารที่เป็นขึ้นชื่อนะครับของจังหวัดนครราชสีมาของเรานะครับเรามี food truck ครับแล้วก็จะมีคอนเสิร์ตนะครับเป็นการแสดงของนักเรียนนักศึกษาของเราด้วยนะครับที่ทางด้านหน้าอาคารของเรานะครับซึ่งนอกจากคอนเสิร์ตของคุณลำไยไหทองคำแล้วก็จะมีนี่แหละครับเป็นไฮไลท์พิเศษของการจัดงานในครั้งนี้ครับ
นอกจากนี้ที่สำคัญนะคะจะมีจุดจำหน่ายของที่ระลึกของคณะบริหารธุรกิจด้วยเหรอคะอาจารย์
ใช่ครับซึ่งต้องบอกเลยครับว่าในการจัดเขาเรียกว่าอะไรในส่วนของบริหารธุรกิจถ้าสมมุติว่าเราเปิดบริหารธุรกิจแล้วเราไม่มีอะไรที่เป็นแบรนด์ของคณะเลยนะครับในครั้งนี้เนี่ยครับเราเป็นบริหารธุรกิจในรูปแบบในรูปโฉมใหม่ซึ่งเรามีสินค้าภายใต้แบรนด์ของคณะบริหารธุรกิจคือ
ค่ะ
BA นะครับไม่ว่าจะเป็นร่มกระเป๋าครับเป็นแก้วที่ระลึก รวมถึงเป็นตุ๊กตาต่างๆที่เราทำขึ้นมาพิเศษเพื่องานนี้โดยเฉพาะผมคิดว่า ในครั้งนี้เนี่ยเป็นตัวเปิดทั้งตึกของเราแล้วก็แบรนด์ของคณะบริหารธุรกิจของเราครับที่เข้ามาในการจัดงานครั้งนี้ครับ
ค่ะอย่างที่เราได้บอกกันไปว่ากิจกรรมนี้นะคะคุณผู้ฟังเป็นคอนเสิร์ตการกุศลซึ่งรายได้นะคะก็คือเป็นรายได้ที่จะไปซื้ออุปกรณ์ประกอบการศึกษาให้กับน้องๆคณะบริหารธุรกิจค่ะความคาดหวังนะคะอาจารย์กับต้องเรียกว่าการนำเงินตัวนี้เราจะไปนำงบประมาณตรงนี้นะคะไปใช้ในเรื่องของการสนับสนุนในส่วนใดบ้างค่ะอยากให้อาจารย์ได้เล่าให้ฟังกันสักหน่อยค่ะ
ครับในส่วนของการใช้งบประมาณที่จะสนับสนุนในครั้งนี้นะครับเนื่องจากว่าในการ renovate ตึกของเราในครั้งที่ผ่านมาเป็นการ renovate ในภาพรวมในโครงสร้างแต่สำหรับในครุภัณฑ์ที่มีที่ใช้ในการประกอบการเรียนการสอนครับ ในอย่างเช่นห้องคอมพิวเตอร์หรือสื่อที่ใช้ในการเรียนการสอนนะครับจะมาใช้ในส่วนนี้ครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ในการจัดงานครั้งนี้ งบประมาณที่จะมาได้เราจะทำเป็นศูนย์ฝึกประสบการณ์วิชาชีพด้านบริหารธุรกิจ ให้กับนักเรียนได้เรียนรู้แล้วก็ฝึกให้อยู่ในนี้เลยครับให้ได้ใช้ชีวิตของความเป็นนักศึกษาระดับปริญญาตรี ให้อย่างคุ้มค่าภายในคณะบริหารธุรกิจของเราครับผม
ค่ะซึ่งกิจกรรมนี้นะคะในวันที่ 19 ตุลาคม 2567 นะคะวันเสาร์นะที่หอประชุมวทัญญู ณ ถลางนะคะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนครราชสีมานะคะกิจกรรมอื่นล่ะคะของคณะบริหารธุรกิจที่จะมีขึ้นในช่วงใกล้นี้หรือว่าในช่วงปลายปีก็ได้ค่ะจะมีกิจกรรมอื่นเพิ่มเติมอีกไหมคะท่านคณบดีคะ
คราวนี้ในส่วนของกิจกรรมอื่นๆนะครับเนื่องจากว่าเรามีการเปิดตัวในส่วนของหลักสูตรการฝึกอบรมนะครับตลอดทั้งปีอยู่แล้วนะครับซึ่งผู้ฟังนะครับหรือผู้ที่สนใจนะครับสามารถที่จะเข้าได้ดูรายละเอียดนะครับได้ทาง เพจของคณะนะครับเว็บไซต์ของคณะนะครับว่าในแต่ละช่วงเดือนเรามีกิจกรรมหรือ รายการพิเศษจะทำให้ทุกท่านได้เข้าร่วมได้บ้างนะครับสามารถที่จะติดตามทางเพจของคณะได้เลยครับผม
ค่ะชื่อเพจก็คือคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ค่ะแล้วก็ในท้ายนี้นะอยากให้ทางอาจารย์ดร.อนิรุธนะคะท่านคณบดีได้ต้องเรียกว่าชวนผู้ฟังที่ฟังอยู่เชื่อว่าหลายๆคนพอได้ยินชื่อศิลปินแล้วเนี่ยน่าสนใจแน่นอนนะคะกับการเข้าร่วมงานในครั้งนี้นะคะว่า จะได้พบกับอะไรและจะได้ร่วมสนุกยังไงบ้างในงานนี้ค่ะ
ครับก็ต้องในครั้งนี้นะครับผมก็ต้องขอเรียนเชิญท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับทั้งศิษย์เก่าของคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานและก็ผู้ที่มีความสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งศิลปินนะครับคุณลำไยไหทองคำหรือการที่จะมาร่วมสร้างอนาคตใหม่ของบ้านเราอะครับในการพัฒนาคนที่จะเป็นนักธุรกิจใหม่ๆ
ค่ะ
นะครับให้เขาได้เห็นว่า ความก้าวหน้าอนาคตมันเป็นอย่างไรนะครับกับการที่มาช่วยในการลงทุนเพื่อที่หาในการซื้อครุภัณฑ์และทุนการศึกษาในครั้งนี้ครับผมคิดว่าอันนี้จะเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆต่อการสร้างอนาคตของชาติบ้านเรานะครับผมกับชื่องานในครั้งนี้ที่เราจัดขึ้นม่วนซื่นคืนเหย้าบริหารเทคโนโคราชนะครับ
ค่ะ ค่ะ
19 ตุลาคมนี้นะครับมาเจอกันครับที่คณะบริหารธุรกิจนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานของเราครับตอนนี้สามารถที่จะจองบัตรได้แล้วนะครับซึ่งช่องทางในการที่จะติดตามข้อมูลนะครับที่
ค่ะ
เพจของคณะบริหารธุรกิจของเรานะครับหรือสามารถที่จะสแกน QR code ครับจากป้ายแบนเนอร์ที่ประชาสัมพันธ์ไปหรือสามารถที่จะติดต่อนะครับผ่านเบอร์โทรศัพท์นะครับอีกครั้งหนึ่งครับผม
ค่ะ
0807226688 ครับอาจารย์อัชราวันครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าสมมุติว่าท่านใดนะครับที่มีปัญหาหรือข้อสงสัยใดสามารถที่จะสอบถามได้เลยครับผม
ค่ะแล้วก็ต้องย้ำว่า 2,000 คนนะตอนนี้นะคะที่มีการกะคาดคะเนเอาไว้นะคะอาจารย์แล้วก็
ครับผม
มีกำหนดไหมคะว่าเราจะหมดช่วงเวลาของการซื้อบัตรในช่วงวันไหนอะคะ
วันนี้ในตอนนี้นะครับเราจะมีรีมายเรื่อยๆครับก็คือว่าในช่วงไหนเรายังมีบัตรเหลืออะไรเงี้ยครับเราก็จะแจ้งผ่านทางเพจเรื่อยๆครับผมประชาสัมพันธ์เรื่อยๆครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องติดตามกันนะคะกับแฟนเพจของคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะคะวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะอาจารย์ดร.อนิรุธ พิพัฒน์ประภาคณบดีคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานจังหวัดนครราชสีมานะคะให้เกียรติพูดคุยกับเราแล้วก็แนะนำกิจกรรมนี้ค่ะคอนเสิร์ตการกุศลนะคะเพื่อหารายได้ในการจัดซื้ออุปกรณ์ประกอบการศึกษาให้กับน้องๆคณะบริหารธุรกิจค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะท่านคณบดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะงานนี้เมื่อสักครู่ถ้าใครฟังไม่ทันนะคะเป็นงานที่จัดขึ้นนะคะ19 ตุลาคมนะคะปีนี้นะคะที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนครราชสีมานะคะแล้วก็ใครสนใจที่จะชมการแสดงของคุณลำไยไหทองคำนะคะไปที่งานนี้ได้เลยนะคะราคาบัตรไม่แพงเลยนะคะ300 1,000 1,500 และ 2,000 บาทเท่านั้นนะคะติดต่อได้เลยนะคะที่ 0807226688 ค่ะนี่คือเรื่องราวของเราในช่วงแรกของรายการนะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนช่วงหน้าจะมาติดตามจะมีเรื่องราวข่าวสารอะไรนำมาฝากกันค่ะ